สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด่นม้าสีหมอกคูณ 2 นะคะ ม้าสีหมอกคูณ 2 งวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2567 เอามาให้ท่านพิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นม้าสีหมอกคูณ 2 งวดนี้ เลขแม่นชัวร์ 100% บนเด่น 3 ล่างเด่น 8 แอดชอบ 8 นะคะ แล้วก็ชอบ 86 ด้วย ก็เลยมาเม้นไว้ที่เลข 86 นะคะ เลขแม่นชัวร์นะคะ มา 8 ล่างนะคะ 8 ล่าง อาจจะขึ้นบนก็ได้นะคะ ส่วนเลขม้าวิ่งก็มา 8 เช่นกันนะคะ เลขม้าวิ่งก็มา 8 เช่นกัน มี 86 เนาะ 986 นี่ มา 8 เช่นกัน งวดวันที่ 17 นะคะ 17 มกราคม เลขม้าวิ่งจะเข้าหรือไม่นะคะ งวดที่แล้วเข้านะคะ งวดที่แล้วเข้านะคะ เลขม้าวิ่ง ลุงดำหนวดแดง ขออภัยนะคะ ส่องเลขรับเงิน 8 นะคะ รับทรัพย์ก็ 8 เช่นกัน แอดมาเม้นไว้ที่ 086 โดยเฉพาะเลข 86 นะคะ นี่เลขเด่นงวดนี้เด่น 8 หรือไม่นะคะ ส่วนสองเลขนั้นบนเด่น 8 นะคะ รับเงินรับทรัพย์ไปเลยจ้า มาดูลุงดำนะคะ ลุงดำหนวดแดง บนเด่น 5 ล่างเด่น 8 แอดก็มาเต็งไว้ที่เลข 8 นะคะ แอดก็มาเต็งไว้ที่เลข 8 งวดนี้ 8 จะเข้าหรือไม่นะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ โดยเฉพาะเลข 86 นะคะ เลข 86 โดยเฉพาะเลข 86 เรามาดูเลขเด่นคำชะโนดนะคะ สีเหลืองนะคะ เลขเด่นคำชะโนดนั้น เด่น 1 เด่น 6 มี 15 17 18 เด่น 6 ก็มี 65 67 68 แอดก็เลยเอาคำชะโนดมาแทรกไว้ที่เลขเด่นม้าสีหมอกคูณ 2 นะคะ สรุปแล้วเลขเด่นม้าสีหมอกคูณ 2 นั้น ของเขาเด่น 8 นะคะ เด่น 8 เด่น 8 นะคะ โดยเฉพาะเลขม้าวิ่งเนาะ และก็เลขแม่นชัวร์ 100% นะคะ เด่น 8 เลข 86 นะคะ เลข 86 มาแรงนะคะ 86 มาแรง ท่านก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ บนเด่น 8 เลขหมาวิ่งงวดที่แล้ว 09 ก็เข้านะคะ ลุงดำส่องเลข สองเลขนะคะ เลขสองเลขรับทรัพย์ รับเงินรับทรัพย์ก็มา 8 สรุปแล้วเลขงวดนี้ ม้าสีหมอกคูณ 2 นั้นเด่น 8 นะคะ เด่น 8 แน่นอน เด่น 8 นะคะ โดยเฉพาะเลข 68 นะคะ 68 ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะคะ แอดก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ท่านก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป เลขเด่นงวดนี้ 86 จะเข้าหรือไม่ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ